ครับวันนี้เรามาอัปเดตชุดโปรโมชั่นกันนะครับ เป็นสว่านรหัส M8701 นะครับ เป็นสว่านโรตารี่ 800 วัตต์ตัวที่ขายดีที่สุด เพราะว่าด้วยระดับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท จะเป็นสว่านโรตารี่ 800 วัตต์ 3 ระบบนะครับ ปรับได้ 3 ระบบนะครับ เป็นระบบเจาะธรรมดา เจาะกระแทกนะครับ แล้วก็สามารถสกัดได้นะครับ ในกล่องนะครับจะมีชุดตัวสกัดให้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็ของล็อตหลังสุดนี้นะครับที่เป็นโปรโมชั่นใหม่ของเรานะครับ จะแถมเป็นชุดดอกสว่านโรตารี่ 5 ตัวนะครับ ประกอบด้วย 6 มิล 2 ตัว 8 มิล 1 ตัวนะครับ แล้วก็ 10 มิล 12 มิลอย่างละตัวนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 400 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผมก็เฉพาะของแถมรวมกันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ ด้วยสว่านโรตารี่ตัวเนี้ยราคาโปรโมชั่นเพียงประมาณ 2,700 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้ชุดนี้นะครับ ชุดของแถมสว่านดอกสว่านโรตารี่ 5 ตัว แล้วก็ดอกสกัดตัว เรียกได้ว่าคุ้มค่ากันสุดๆครับสำหรับสว่านโรตารี่ 800 วัตต์ที่ความแรงจะเท่ากับตัวประมาณ 7-8 พันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำออกมาเป็นตัวรุ่นราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ประกันศูนย์ makita นะครับ สามารถเข้าศูนย์ makita ได้ทั่วประเทศ เหมาะสำหรับช่างแอร์นะครับ ช่างติดตั้งนะครับ ช่างแอร์ ช่างไฟนะครับ ติดตั้งปูกระเบื้องนี่ตัวนี้ก็แรงจัดเลยนะครับ สว่านโรตารี่ 3 ระบบออกแบบมาเพื่อเน้นเจาะคอนกรีตและเน้นสกัดนะครับ งานสกัดจะสามารถสกัดได้นะครับ การสกัดบล็อกไฟนะครับ หรือสกัดรางสายไฟนะครับ หรือสกัดท่อน้ำนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปสกัดเสาหรือสกัดคานนะครับ อันนั้นจะแนะนำให้ใช้เป็นตัวสกัดแยกดีกว่านะครับ ตัวนี้ในระดับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท ใช้คำว่าโคตรคุ้มครับ เพราะว่าได้ตัวสว่านโรตารี่เป็น 1 ตัวนะครับ แล้วก็ดอกสกัดแล้วก็ชุดดอกโรตารี่นะครับที่แถมมาชุดนี้ก็ประมาณ 600 กว่าบาทแล้วนะครับ เฉลี่ยแล้วตัวเครื่องเนี่ยมูลค่าตัวเครื่องเนี่ยที่ซื้อจะอยู่ราวๆ 2,000 ต้นๆเองนะครับ ในราคารวมเซตนี้เลยนะครับ 2,700 บาทนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อดอกเพิ่มที่ไหนนะครับ มาชุดเดียวจบเลยนะครับ มีทั้งดอกสกัดแล้วก็ดอกสว่านโรตารี่ให้ 5 ตัว ตัวเครื่องประกันศูนย์ makita ครับ สามารถเข้าศูนย์ makita ASP ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อที่เรานะครับ ลูกค้าใหม่นะครับซื้อเครื่องมือ makita ที่เราดียังไงนะครับโชว์รูมอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมจะมีโชว์รูมมาตรฐานนะครับขนาดใหญ่นะครับให้ท่านเลือกสินค้าได้มากมายในโชว์รูมเรานะครับสินค้าที่เราเป็นของแท้ประกันศูนย์นะครับสามารถเข้าศูนย์ makita ASP ได้ทั่วประเทศนะครับสินค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ย 90%นะครับมีสต็อกอยู่ที่โชว์รูมเลยพร้อมจัดส่งนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่โอนเงินก่อนเที่ยงเราสามารถจัดส่งออกได้ในวันเดียวกันนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มได้ทุกชิ้นนะครับผมคงจะไม่เชยเกินไปนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับหรือโปรโมชั่นดีๆจากทางเรานะครับเพจ Makita Thailand ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ